Built Roseville.
สวัสดีนะคะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะจากร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะมานำเสนอรถขุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อทาเคชินะคะ ที บี หนึ่งห้าศูนย์ ซี นะคะเป็นรถขนาด พี ซี ห้าสิบ นะคะเป็นรถไซส์ห้าตันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะเป็นเครื่องยันม่านะคะ สี่ ที เอ็น วี แปดแปด นะคะ ตัวนี้นะคะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ชั่วโมงนะคะตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ สำหรับคันนี้นะคะมาครบเซตเลยนะคะมีลายแยกด้วยนะคะมีตู้เก๋งพร้อมเลยนะคะแท็กเหล็กนะคะ รถนะคะเราเก็บงานปรับบุสลักถ่ายของเหลวนะคะเช็ครั่วซึมนะคะลูกค้าสามารถนำไปใช้งานโรงงานกันได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ห้า หก สาม สอง สอง เจ็ด แปด นะคะหรือไม่จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด นะคะร้านเราอยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการพิกัด location ร้านนะคะก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เอ็ม เอ็ม เค หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ สี่ นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อทาเคชินะคะ ที บี หนึ่งห้าศูนย์ ซี นะคะมีเล่มมีเล่มทะเบียนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถขนาดห้าตันนะคะเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะตัวนี้เราเก็บงานพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีเล่มทะเบียนให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะปี สองพันสิบสาม นะคะ สภาพเก็บงานนะคะใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ห้า หก สาม สอง สอง เจ็ด แปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะเราราคาเราเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถขุดขนาด พี ซี ห้าสิบ นะคะไซส์ห้าตันนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาชมมาลองรถขุดได้ที่ร้านเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาต่อรองราคากันได้ที่ร้านเลยนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ คุณเปิดเครื่องยนต์ให้หน่อย เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะคะ
เครื่องตัวนี้เป็น สี่ ที เอ็น วี แปดแปด นะครับ เป็นตัวเดียวกับโคมัสุ สี่สิบ เอ็ม อาร์ ซี บ้านเรานะครับ เอ็ม อาร์ สาม นะครับ ราคาเปิดไว้ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ทาเคชิ ใช้ดีครับ มีตู้แอร์ มีแอร์พร้อมนะครับ ตัวนี้
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ห้า หก สาม สอง สอง เจ็ด แปด นะคะหรือไม่จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นมาเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เก๋งนะคะระบบรายหัวแยกนะคะ ตัวนี้เราเก็บงานปรับวัสดุถ่ายของเหลวเช็ครั่วซึมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานกันเลยนะคะตัวนี้นะคะเดินไฟส่องสว่างเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผิดพลาดประการใดก็ฝากขอโทษลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะฝากร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะ รถขุดเก่านอกต้องร้านนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ